กลุ่มผู้สนับสนุนนายเบอร์นี แซนเดอร์เดินขบวนไปตามถนนเป็นวันที่สองติดต่อกันเพื่อแสดงความไม่เห็นด้วยกับการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตและนางฮิลลารี คลินตันว่าที่ผู้แทนพรรคเดโมแครตที่จะเข้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังจะมีการลงคะแนนในช่วงการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตที่เวลส์ฟาร์โกเซ็นเตอร์อารีนาในนครฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนียผู้ประท้วงหลายคนเดินทางมาจากต่างรัฐด้วยความหวังว่านายเบอร์นีอดีตคู่แข่งในการเลือกตั้งขั้นต้นของนางฮิลลารีน่าจะยังมีโอกาสที่จะได้เป็นผู้แทนพรรคชิงตำแหน่งประธานาธิบดี หลังจากเกิดกรณีอื้อฉาวเกี่ยวกับการเปิดเผยอีเมลของนางเดบบี้ แวสเซลแมนชูต ประธานคณะกรรมการพรรคเดโมแครตแห่งชาติที่เข้าข้างนางฮิลลารีในการเลือกตั้งขั้นต้นที่ผ่านมา จนกลายเป็นแรงกดดันให้ผู้บริหารพรรครายนี้ต้องลาออกไปก่อนพิธีเปิดการประชุมใหญ่เพียงวันเดียว
It, it confirmed what we suspected all along.
You can tell that she clearly has a leaning for Hillary. She, you know, there's such little media attention for Bernie, and now with these emails, it just basically makes it completely obvious what we've known already.
The superdelegates, if they wake up and then really see the truth of the difference between Hillary and Bernie, then it can happen.
หลายคนพูดตรงกันว่าหากนายเบอร์นีไม่ได้รับการเลือกเข้าเป็นตัวแทนพรรค พวกเขาก็ยืนยันที่จะไม่เลือกนางฮิลลารี แต่ขณะเดียวกันก็ไม่เลือกนายโดนัลด์ทรัมป์จากพรรครีพับลิกันเช่นกัน
I will not vote for Trump. I will not vote for Hillary.
You know, things happen for a reason, okay? Of course, I don't want Trump to happen. That scares me. But I can only vote my conscience.
ผู้ชุมนุมเดินทางปักหลักประท้วงบริเวณแนวรั้วด้านนอกสถานที่จัดการประชุมใหญ่ของพรรคท่ามกลางอากาศร้อนจัดเกือบร้อยองศาฟาเรนไฮต์หรือราวๆสามสิบแปดองศาเซลเซียส เพื่อแสดงความไม่พอใจและปฏิเสธที่จะสนับสนุนนางฮิลลารีในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีท่ามกลางการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รักษาความปลอดภัยบริเวณการชุมนุม ผู้ประท้วงบางส่วนถูกควบคุมตัวในทันทีหลังจากฝ่าแนวกั้นของเจ้าหน้าที่เข้ามาในบริเวณก่อนจะถูกนำไปสอบปากคำเพื่อบันทึกและตักเตือน โดยเจ้าหน้าที่เปิดเผยภายหลังว่าผู้ถูกควบคุมตัวทั้งหมดราว ห้าสิบห้า คนที่กระทำผิดไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่นั้นถูกปล่อยตัวไปแล้วโดยไม่ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี ขณะเดียวกันหัวหน้าตำรวจนครฟิลาเดลเฟียระบุว่าการประท้วงโดยรวมนั้นเป็นไปอย่างสงบเรียบร้อย ขณะที่การประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตในวันแรกเต็มไปด้วยความพยายามสร้างความเป็นหนึ่งเดียวภายในพรรค มีตัวแทนจากหลายภาคส่วนขึ้นกล่าวสนับสนุนนางฮิลลารี คลินตันเพื่อให้คณะเดเลเกตจากทั่วประเทศลงคะแนนให้เป็นตัวแทนพรรคชิงตำแหน่งประธานาธิบดี รวมไปถึงนางมิเชล โอบามา สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง ที่ขึ้นกล่าวสนับสนุนนางฮิลลารีเช่นกัน ก่อนที่ไฮไลท์สำคัญก็คือนายเบอร์นี แซนเดอร์ จะขึ้นกล่าวปราศรัยเรียกร้องให้ผู้สนับสนุนของเขารวมเป็นหนึ่ง เพื่อลงคะแนนให้นางฮิลลารีเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ ผู้แทนพรรคหรือ delegate จากรัฐเวอร์มอนต์รัฐเดียวกับนายแซนเดอร์ ยืนยันว่ามีผู้สนับสนุนนายแซนเดอร์จำนวนน้อยเท่านั้นที่จะไม่เลือกนางฮิลลารี เพราะทุกคนไม่ต้องการพ่ายแพ้ต่อนายโดนัลด์ทรัมป์จากรีพับลิกัน
Very small group of Sanders supporters who don't vote for Hillary Clinton because the alternative is just unpalatable. Who knows? If Trump wins, it might be the last election.
ในขณะ ที่วันที่สองของการประชุมที่กำลังจะมาถึงอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันสามีของนางฮิลลารีมีกำหนดที่จะขึ้นกล่าวปราศรัยต่อที่ประชุมใหญ่ของพรรคซึ่งถือเป็นไฮไลท์สำคัญประจำวันในวันพรุ่งนี้ครับ ผมพินิจการณ์ ตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากนครฟิลาเดลเฟีย รัฐเพนซิลเวเนียครับ